วันนี้เราก็จะมาเล่นกระเทยควายกันนะคะทุกคน เออ มอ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 แล้วนางกาวราจะทำอะไร ฉันรู้ฉันเห็นฉันมีขวิดนี่ขวิดก่อนเลยหนึ่งรอบ ขวิดรอบที่สองปึ้งปังอ่ายังจะเดินเชิดอยู่อีกไหมนะคะ ยังนะคะยังเขายังรู้สึกว่าเขามั่นหน้าเขาสวยที่สุดในเกมนี้นะคะ อย่ามาทำเชิดทำเลิศนะคะเออโตโร่นี่สวยที่สุดในเกมนี้แล้วนะคะ อย่ามาสวยเหมือนกูนะคะ ไม่ได้นะคะ มันจะมาสวยเหมือนกันไม่ได้นะคะ จังหวะนี้ เดินไล่เลยนะคะ ไม่ชอบพวกทำตัวมั่นนะคะอ้าวแล้วทำตัวมั่นต่อก็โดนขวิดตายไปเลยนะคะ นี่มั่น มั่นนักคือเป็น mage assassin เหรอ คือจะต้องเดินอย่างนั้นคือเป็น mage assassin ปะช็อตนี้นะคะ carry ของฉันเดินมั่นเดินเชิดก่อนเลย ป้อมฝั่งตรงข้ามคือ safe zone แล้วหนึ่งว้ายแล้วกลับรถมาชนแล้ว ไม่น่ารอดนะคะ แล้วเป็น Erin ซะด้วยสี่ตัวละคร และฉันก็เดี้ยงตามกันไป โดนชนรอบที่สองนะ